กราบสวัสดีครับแฟนๆพระเครื่องทุกท่านนะครับ และก็เพื่อนๆที่รับชมและติดตามช่องการศึกษาพระสมเด็จนะครับ หรือนักสะสมพระเครื่องรุ่นใหม่นะครับที่ศึกษาในพระเนื้อผงปูนนะครับ และเป็นแฟนพระเครื่องที่เข้ามาติดตามใหม่ด้วยนะครับถ้าได้รับชม คลิปนี้วันนี้นะครับ ก็ถือว่าได้ดูพระแท้ที่ดูง่ายหนึ่งองค์นะครับ พระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์นี้นะครับก็เป็นยุคต้น เนื้อปูนเนี่ยนะครับจะค่อนข้างมีสีน้ำว่านเยอะ นะครับเป็นพระสมเด็จวัดระฆังยุคต้นๆนะครับ กายภาพของเนื้อปูนก็เป็นปูนสุกนะครับลักษณะเนื้อพระเนี่ย จะมีลักษณะความหมดเหี่ยวผุพรุนสึกกร่อนเยอะนะครับ พุทธศิลป์พิมพ์ทรงนะครับก็เป็นเอกลักษณ์ของวัดระฆังนะครับลักษณะกายภาพเส้นซุ้มนะครับ ในบางแม่พิมพ์ก็จะอวบล่ำใหญ่องค์นี้ก็อยู่ประมาณกลางนะครับ ไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไปนะครับ พระพักตร์กลม นะครับ พระเกศเอียงเล็กน้อยนะครับทะแยงทางด้านขวามือเล็กน้อย จะหลดซุ้มนะครับ ลำตัวก็แกะคอดรอยองค์นิดหนึ่งนะครับไม่ตรงกระบอกยาวมาถึงหน้าตักนะครับ แขนทั้งสองด้าน ไม่อวบล่ำจนเกินไปนะครับอยู่ประมาณกลาง จะดูลักษณะการกร่อนนะครับ มีเส้นชายจีวรด้วยนะครับ ปูนสุกนี่งอกเยอะมากปูนดิบก็งอกเยอะนะครับ เข่านะครับ จะไม่หนาไม่ล่ำนะครับบริเวณนี้ในแม่พิมพ์นี้นะครับในบางองค์เนี่ยบริเวณนี้จะล่ำเลยนะครับ หน้าแข้ง นะครับ ก็ อยู่ประมาณกลางนะครับ เข่าเนี่ย กับหน้าตักเนี่ยนะครับ ในบางแม่พิมพ์เนี่ยก็จะเรียวเล็กอย่างนี้นะครับ ในบางแม่พิมพ์ก็จะใหญ่ บึกอย่างนี้นะครับ แต่องค์นี้ก็ถือว่า อยู่ประมาณกลางนะครับเพื่อนๆพุทธศิลป์พิมพ์ทรงที่ใกล้เคียงกันแบบนี้นะครับแกะหลายแม่พิมพ์นะครับ ลักษณะพิมพ์ทรงเนี่ยใกล้เคียงกันนะครับ ในพระวัดระฆังเนี่ย นะครับ ฐานชั้นที่1นะครับ ก็ค่อนข้างที่จะอวบล่ำไม่ใหญ่ไม่เล็กจนเกินไปนะครับ ฐานสิงห์ เนี่ยเห็นเพื่อนดูฐานสิงห์ครับกร่อนไปหมดแล้ว นะครับ ก็อยู่ประมาณกลางนะครับ ไม่คมนะครับ ไม่กลม เหมือนฐานชั้นที่1นะครับฐานชั้นที่1จะกลมกว่า ฐานชั้นที่3นะครับเพื่อนๆดูให้ดี นะครับก็จะเป็นคล้ายๆสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ ล่ำบึก ก็สมกับเป็นพิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะครับ นี่คือพุทธศิลป์นะครับโดยรวมทั้งหมดอีกหนึ่งองค์นะครับของพระวัดระฆัง นะครับบางท่านอาจจะเข้าใจว่าอาจจะเป็นบางขุนพรหมนะครับ ถ้าเป็นบางขุนพรหมเนี่ยต้องมีขี้ตะกันนะครับต้องมีคราบไข่ต้องมีคราบกุบ้างนะครับ คราบไขนะครับ ขี้ตะกัน นะครับผลึกปูน ไขปูนเนี่ยในพระบางขุนพรหมนะครับถึงจะเป็นกลุ่เก่าเนี่ยที่นำขึ้นก่อนนะครับ ในบางองค์เนี่ยก็จะพิจารณาได้ง่ายนะครับว่าเป็นบางขุนพรหมนะครับ แต่พระวัดระฆังนี่นะครับองค์นี้ไม่มีนะครับ ในตามความเข้าใจผมก็ตีเป็นพระวัดระฆังนะครับ แต่มีลักษณะการปูดนะครับของเม็ดปูนแต่ก็ไม่ถึงกับ ปูดบวมแตกเป็นฟองเต้าหู้เหมือนกับพระบางขุนพรหมนะครับในพระวัดระฆังเนี่ยปูนดิบเหล่านี้นะครับงอกได้เสมอนะครับ งอกได้เสมอ นะครับ แต่ก็จะไม่ปลีแตกเหมือนพระบางขุนพรหมนะครับเพราะว่าพระบางขุนพรหมอยู่ในกรุนะครับเจอความร้อนเจอความชื้นนะครับอบเป็นตัวทำเร่งปฏิกิริยาเนื้อผงปูนนะครับทำให้เนื้อปูนนี่ปูดบวมได้เยอะกว่า นะครับ คราบกรุคราบไขต่างๆก็จะเกิดเยอะกว่าพระวัดระฆัง นะครับ เพราะสมเด็จวัดระฆังเนี่ยไม่ได้ลงกรุนะครับ พระที่ไม่ได้ลงกรุก็กายภาพเนื้อปูนก็จะไม่ค่อยมีคราบกรุคราบฟองเต้าหู้คราบไข่เยอะนะครับ จะมีเฉพาะปูนสุกกับปูนดิบนะครับ ทีนี้เรามาแยกพิมพ์พุทธศิลป์พิมพ์ทรงได้นะครับเราก็ดูแล้วพุทธศิลป์พิมพ์ทรงนะครับ ต้นฉบับอย่างนี้ก็เป็นเอกลักษณ์ของวัดระฆังอยู่แล้วนะครับ ที่เหลือเราก็มาดูอะไรครับ ดูกายภาพของเนื้อปูนนะครับ เพื่อนๆส่องเนี่ยเพื่อนๆต้องดูนะครับความหดเหี่ยวเห็นไหมครับหดแห้งเหี่ยวย่นเนื้อปูนแห้งจัดนะครับเหี่ยวจัด เห็นไหมครับองค์นี้ดูง่ายเลย หดแห้งเหี่ยวย่นเห็นไหมครับก่อเกิดแล้ว นะครับหดแห้งเหี่ยวย่นงอกเห็นไหมครับปูนดิบนี่งอกเต็มไปหมดเพื่อนๆดูให้ดีนะครับเนี่ย เห็นไหมครับ หดแห้งเหี่ยวย่นงอกผุพรุนเนี่ยเห็นไหมครับปูนดิบทั้งนั้นเลยเนี่ยเพื่อนๆดูสิครับเนี่ยพระแท้ดูง่ายอย่างเงี้ยนะครับแท้ 100% นะครับ หดแห้งเหี่ยวย่นงอกฉ่ำนวลนะครับมีความเหี่ยวฉ่ำนวลนะครับ เห็นไหมครับ มีทั้งปูนสุกที่เป็นละอองขาวๆเหี่ยวฉ่ำนวลนะครับ ผุพรุนเห็นไหมครับกร่อน เนี่ย รูปแบบการกร่อนของเนื้อผงปูนเห็นไหมครับ จะค่อยๆผุกร่อนไปด้วยกลไกของกาลเวลานะครับ พระองค์นี้กายภาพเป็นทั้งเนื้อปูนสุกนะครับแล้วก็มีทั้งปูนดิบที่งอก เห็นไหมครับ ปูนดิบเขาจะเป็นเม็ดเป็นผดนะครับเป็นกระจุกเป็นกระแจะนะครับนั่นคือปูนดิบนะครับ เขาเรียกว่าปูนงอกเนี่ยเพื่อนดูให้ดีนะครับนี่คือปูนงอก ปูดบวมเห็นไหมครับ เนี่ยเพื่อนดูให้ดีดีครับ นี่คือลักษณะการงอกวิวัฒนาการมาจากเนื้อปูนนะครับ งอกมาจากระดับพื้นผิว ไม่ได้มาตกแต่งนะครับ ธรรมชาติพระแท้เนี่ย คุณปั้นเนื้อปูนผสมสีนะครับคุณนำไปอบคุณจะแต่งเติมยังไงนะครับให้ได้รูปแบบอย่างนี้สำหรับของเก๊ นะครับ มันทำไม่ได้ครับจะทำเลียนแบบไม่เหมือนพระแท้ที่ดูง่ายที่มีกายภาพทั้งหมดโดยรวมนี่ครบถ้วนทุกองค์ประกอบนะครับ ไล่มาดูอีกเพื่อนๆดูสิครับ ความหดเหี่ยว นะครับ ความเหี่ยวฉ่ำนวล หนึกนุ่มฉ่ำนวลนะครับของเนื้อปูน เนี่ย นะครับบริเวณนี้เป็นเนื้อปูนสุกกัดกร่อนเห็นไหมครับ เนื้อพระก็ ผุกร่อนออกไปด้วยกลไกของธรรมชาตินะครับ ดูหน้าตักสิครับเนี่ยการกร่อน นะครับ พระถึงจะไม่ได้ใช้เยอะเนี่ยเพื่อนๆดูให้ดีนะครับ เห็นไหมครับ เมื่อเนื้อปูนสุกปกคลุมบริเวณไหนเนี่ยนะครับ บริเวณนั้นก็จะมีลักษณะของการ สึกกร่อนนะครับเหมือนกับสนิมกัดกร่อนเหล็กอะนะครับกายภาพเป็นลักษณะใกล้เคียงกันเลยนะครับ แล้วสีสันวรรณะเห็นไหมครับ สีน้ำว่านเข้มบ้างอ่อนบ้างเนี่ยคละเคล้ากันไปเลยนะครับ ดูความนวล เห็นไหม กายภาพของเนื้อปูนสุกเนี่ย มีครบถ้วนทุกองค์ประกอบนะครับธรรมชาติกายภาพของเนื้อปูนนะครับที่เป็นเนื้อผงปูนเปลือกหอยเนี่ย เห็นไหมครับรูปแบบความการงอกของปูนดิบ เนี่ยพระองค์นี้ถือว่าแท้โดยสมบูรณ์เลยนะครับ แล้วของเก๊ก็ทำตกแต่งเลียนแบบได้ยาก นะครับ ถ้าเราศึกษาดูที่เนื้อเนี่ย นะครับ อย่าไปหลงเชื่อไอ้พวกเซียนเก๊นะครับไอ้พดมะพร้าวเนี่ยตระกูลบางแคเนี่ยนะครับ ผิดเนื้อผิดพิมพ์เนี่ย มึงศึกษาพระเนื้อผงยังไม่เข้าใจกายภาพของเนื้อผงปูนเลยนะครับยังไม่ได้ทำความเข้าใจนะครับลักษณะการเปลี่ยนแปลงเนื้อผงปูนเลยนะครับ เนื้อผงปูนเปลือกหอยนะครับมีลักษณะจำเพาะนะครับ ก็คือรูปแบบของปูนสุกและปูนดิบนะครับ ที่จะก่อเกิดเมื่อพระมีอายุการสร้างผ่านกาลเวลา 50-60 ปีจะก่อเกิดละอองปูนสุกขึ้นมาแล้วขับออกมาจากในเนื้อปูนนะครับ พอผ่านระยะเวลา 70-80 ปี 90 ปีขึ้นไปนะครับ จะก่อเกิดรูปแบบความหดเหี่ยวนะครับโดยกลไกของกาลเวลาโดยธรรมชาติเลย เมื่อเกิดรูปแบบความเหี่ยวย่นนะครับก็ก่อเกิดรูปแบบการงอกของปูนดิบขึ้นมานะครับ จนมาถึงเนี่ย150-60 ปี 170 ปี 80 ปีจนเทียบเท่าปัจจุบันเนี่ยนะครับ ก็จะเห็นกายภาพของปูนดิบที่ชัดเจนและก็มากขึ้น นะครับ งอกไปก็อาจจะกร่อนไปนะครับเป็นธรรมชาติ เนี่ยเห็นไหมครับ ลักษณะการงอกเหล่านี้ต้องใช้กาลเวลานะครับเนื้อปูนถึงจะงอกถึงจะเปลี่ยนสภาพถึงจะเปลี่ยนรูปแบบนะครับ เพราะฉะนั้นพระเก๊ที่ทำเลียนแบบ ผมให้70 ปีเนี่ยนะครับก็ยังทำไม่ได้นะครับ ก็ยังไม่เก่าก็ยังไม่งอกเทียบเท่ากับพระยุคต้นนะครับ เพื่อนๆต้องทำความเข้าใจด้วยเห็นไหมครับเนี่ย นี่คือธรรมชาติของพระแท้พระเก่านะครับ เนี่ย พระแบบนี้ เพื่อนๆถือไปให้พวกเช็คพระนะครับถือให้ไปบนพานทิพย์ นะครับถือไปให้พวกเซียนห้างถือไปให้พวกเซียนท่า มันจะตีเก๊ทันที นะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่ากายภาพของเนื้อปูนไม่เหมือนพระของมัน นะครับ มันเอาของมันเป็นที่ตั้งนะครับมันเอาของมันเป็นตัวอย่าง นะครับเป็นตัวกำหนดพระ นะครับต้องเหมือนของมันเป๊ะๆทุกอย่างมันถึงจะบอกว่าแท้ นะครับ ถ้าคุณศึกษาพระและเปรียบเทียบพระแบบนั้นก็แสดงว่ามึงไม่ดูพระไม่เป็นจริงๆนะครับ ไม่ได้ศึกษาเนื้อปูนจริงๆนะครับ แสดงว่ามึงศึกษาดูแต่เรื่องเล่าเขาไล่มึงฟังมึงก็จำอยู่แบบนี้นะครับ มึงจำแต่ตรงเนี้ย นะครับจำแต่เส้นบังคับพิมพ์เนี่ยต้องจะหลดหัวไหล่นะครับต้องจะหลดตรงนี้ นี่คือเส้นตายเลยนะครับที่มาโฆษณาที่มาสอนคนอื่นเห็นเนี้ย ทุกคลิปอะนะครับ เนี่ยไอ้เส้นบังคับพิมพ์ตรงเนี้ยนะครับมัน ทุกแม่พิมพ์ต้องเป็นเอกลักษณ์นะครับเขาต้องตัดจะหลดตรงนี้ทุกองค์ นะครับ มันทำง่ายครับในรูปแบบของเกเนี่ย นะครับไอ้เส้นบังคับพิมพ์เนี่ยใครก็ตัดได้นะครับ ผมบอกว่ารูปแบบการทำเก๊ไอ้รูปแบบที่มึงชี้ตำหนิไอ้รูปแบบที่มึงบอกเนี่ย แบบไหนมันทำเก๊ง่ายกว่ากันล่ะครับ ไอ้อย่างเงี้ยมันทำเก๊ง่ายนะครับไอ้เส้นซุ้มโยเนี่ยไอ้ฐานสิงเนี่ยต้องคมเนี่ยนะครับผมบอกเลยว่ามันทำเก๊ได้ง่ายมาก นะครับ เพื่อนๆต้องใช้ความเป็นจริงดูสิครับ คิดถึงหลักความเป็นจริง ว่าไอ้พุทธศิลป์พิมพ์ทรงนะครับเนื้อปูนปั้นผสมสีเนี่ย นะครับ มันทำเก๊ได้ง่ายๆมากนะครับ ไอ้พิมพ์คมชัดลึกของพวกมึงอะนะครับมันแกะได้ง่ายมาก นะครับแต่กายภาพของเนื้อปูนแบบนี้ มึงจะปั้นเนื้อปูนยังไงนะครับมึงจะตกแต่งยังไง นะครับ จะให้ออกมารูปแบบอย่างเงี้ย มันทำไม่ได้ครับ รูปแบบความหดเหี่ยวรูปแบบการสึกกร่อนนะครับลักษณะการงอกของปูนสุกปูนดิบเนี่ยนะครับ เนี่ย มันต้องใช้กาลเวลาเป็นตัวกำหนดเป็นตัวกระทำนะครับเพื่อน เป็นตัวเกิดวิวัฒนาการนะครับ มันต้องใช้กาลเวลา เนี่ยผมถึงบอกไงครับมันถึงตีพระเหล่านี้ออกเป็นพระเก๊ไปหมด เพราะว่าไม่เหมือนกับพระเก๊ที่ในมือมันมีไง นะครับ มันไม่เข้าใจกายภาพของเนื้อปูนมันไม่เข้าใจธรรมชาติพระแท้นะครับ ถึงแม้มันอาจจะรู้ แต่ก็ว่าถ้าเนื้อไม่เหมือนของมันนะครับสีสันวรรณะไม่เหมือนของมันมันก็ตีเก๊อยู่ดีนะครับ ผมถึงบอกมันจันไรนะครับมันพยายามที่จะ จำกัดพระนี้ให้แคบลงนะครับเพื่อให้ได้ขายของตัวเองราคาแพงๆนะครับ ทำไมต้องให้พวกสมาคมพระเก๊เหล่านี้เป็น ตัวบ่งชี้ล่ะครับเป็นตัวกำหนดล่ะครับ นะครับ เพื่อนๆก็เลิกสนใจสักหน่อยก็ได้นะครับไม่ต้องไปซื้อมาอ่านหนังสือเก๊นะครับ ลองมาศึกษาเนี่ยด้วยหลักวิทยาศาสตร์เนี่ยนะครับ แล้วเพื่อนๆก็จะเข้าใจนะครับว่าลักษณะปูนเก่าเป็นยังไงเพื่อนๆดูชั้นนะครับพื้นผิวด้านบน ดูรูปแบบความบดเหี่ยวรูปแบบการงอกการสึกกร่อนความเหี่ยวฉ่ำนวลของเนื้อปูนนะครับ เนี่ย ดูง่ายมาก นะครับดูง่ายมากเลย เห็นไหมครับ เส้นซุ้มเนี่ย หดตัวเหี่ยวย่นหนึบแน่นเห็นไหมครับ เพื่อนๆดูสิครับ นี่คือธรรมชาติพระแท้นะครับ เนี่ย แท้ดูง่าย นะครับ ไล่มาอีกเพื่อนๆดูสิครับ เนี่ย หดแห้งเพื่อนๆดูความ ระดับพื้นผิวเนี่ยนะครับสีสันวรรณะผิวเนี่ยผิวปูนเนี่ย นะครับมีความหดเหี่ยวมีความแห้งมีความนวลเป็นธรรมชาติ นะครับ ถ้าเราไม่ส่องไม่พิจารณารายละเอียดเหล่านี้ นะครับแล้วจะไปศึกษาอะไรล่ะ จากเนื้อผงปูนนะครับ ผมถามหน่อยจะไปศึกษาอะไรนะครับ ไปศึกษาพิมพ์กับตำหนิเหรอครับ ของเก๊ในตลาดล่างๆก็มีเยอะแยะมากมายนะครับพิมพ์ตำหนิเนี่ยนะครับ ถ้ามึงไม่ดูกายภาพของเนื้อปูนเหล่านี้เป็นหลัก เนี่ยปูนสุกเห็นไหมครับ เนี่ย นี่ก็ปูนสุกนะครับ บริเวณไหนที่ปูนสุกเนี่ยก่อเกิดเยอะเนี่ย ส่วนมากนะครับเนื้อพระก็จะกร่อนนะครับผุพัง นะครับสึกกร่อนโดยปริยายเลยนะครับ เพราะมันเป็นรูปแบบของเนื้อผงปูนเปลือกหอยอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าพระก็ไม่ได้ผสมกาวไงครับ มันถึงกร่อนมันถึงผุพังไปได้ง่ายนะครับ ลักษณะการผุพรุนสึกกร่อนเนี่ยมันเป็นกลไกของแคลเซียมอยู่แล้วนะครับ มันเป็นธรรมชาติของเนื้อผงปูนเปลือกหอยอยู่แล้ว นะครับทำความเข้าใจง่ายเลยนะครับเพื่อน เนี่ยสีสันวันน้ำว่านเห็นไหมครับ สัดส่วนที่ชำนะครับสัดส่วนที่อ่อนออกไปนะครับ นี่ก็เข้ม สีสันวรรณะของน้ำว่านยางว่านก็หลากหลาย เห็นไหมครับ ใช่ว่าจะเป็นโทนสีเดียวกันทั้งหมด แล้วเราก็ย้อนกลับไปว่า วิธีการทำพระเก๊เนี่ยถ้าคิดว่าเป็นของเก๊เนี่ย นะครับท่านจะตกแต่งรายละเอียดเหล่านี้ยังไงนะครับ เพราะมันตกแต่งไม่ได้ครับเพราะมันเป็นของแท้ครับ เพราะเก่าด้วยกลไกของกาลเวลาครับเห็นไหมครับหดเหี่ยวย่นแล้วก็งอกเนี่ย มึงจะมานั่งแต่งรายละเอียดแบบนี้ยังไงนะครับ เพราะมันเกิดขึ้นเองโดยธรรมชาตินะครับรูปแบบก็ไม่แน่นอน เห็นไหมครับ ลักษณะการงอกแต่ละจุดแต่ละที่ ในพระองค์นี้ถือว่างอกเยอะมากเนี่ยเพื่อนดูนะครับเนี่ย ตรงพระพักเนี่ย เห็นไหมครับนี่นี่ก็งอกนี่ก็งอก นี่ก็งอกนะครับเต็มไปหมดเลย นะครับ ไล่ชั้นไปเลยเพื่อนดูสิครับ หดเหี่ยวย่นงอกผุพรุนฉ่ำนวลครบถ้วนทุกองค์ประกอบนะครับ นี่คือธรรมชาติพระแท้หนึ่งองค์นะครับเพื่อน เห็นไหมครับ บ่งบอกได้อย่างหนึ่งว่าพระแท้ ไม่ใช่ว่าอยู่ที่กลุ่มเซียนเสมอไปนะครับ พระแท้ยังอยู่ที่นักสะสมพระเครื่องท่านอื่นอีกตั้งเยอะแยะมากมาย นะครับ แล้วหน้าพระก็สวยกว่านะครับ แล้วก็แท้ดูง่ายกว่าพระไอ้พวกเซียนท่าอีกนะครับ เนี่ย นะครับ อย่าไปหลงเชื่อนะครับ ให้มันตีเป็นพระเก๊ นะครับแล้วท่านก็จะเสียพระแท้ไปเลย เพราะบางคนเพราะว่าโดนในพวกเซียนเก๊เหล่านี้ดูเป็นพระเก๊นะครับบอกว่าเก๊ บางท่านก็หมดใจถอดใจนะครับ เพราะว่าท่านไปมุ่งเน้นแต่ ค่าเงินมากเกินไปครับ นะครับ ไม่มีจริงในโลกหรอกนะครับใครจะเช่าพระสมเด็จเป็นร้อยองค์นะครับองค์ละ20 ล้านไปเก็บสะสมนะครับ มึงซื้อทองคำไม่ดีกว่าหรือครับมีขึ้นมีลงซื้อที่ดินไม่ดีกว่าหรือครับมีแต่ขึ้นนะครับ ที่มันโปรโมทกันที่มันตีพิมพ์การออกสื่อทำออกทีวีเนี่ย เป็นการปั่นกระแสเพื่อจะขายพระนะครับของพวกมันทั้งนั้นแหละ นะครับพวกนี้ไม่ได้เก็บสะสมนะครับ มันทำเป็นธุรกิจพุทธพาณิชย์ทั้งนั้นนะครับทำให้เพื่อขาย นะครับ และไม่ได้ขายราคาถูกๆนะครับที่มันโปรโมทพยายามที่จะกีดกัน นะครับแนวทางอื่นออกไปหมดเนี่ย เพื่ออยู่แต่กลุ่มก้อนของพวกมันเนี่ยเพื่อมันจะขายในราคาแพงๆนะครับ นี่เหมือนช่องผมเนี่ยช่องการศึกษาเนี่ยนะครับ ผมถึงบอกเพื่อนๆเนี่ยถ้าใครจะเปิดสูงก็ได้นะครับแต่ถ้าให้ผมตั้งหลายๆท่านที่บอกให้ผมตั้งราคาให้เนี่ยนะครับผมก็จะตั้งหลักหมื่นต้นๆเนี่ยนะครับ เพราะว่าพระแท้มีเยอะนะครับ ไม่จำเป็นต้องหลักแสนหลักล้านถ้าท่านมีหลากหลายองค์เนี่ยนะครับ ที่เป็นของแท้เนี่ยก็แบ่งปันให้ท่านอื่นก็ไปบ้างนะครับ เพื่อได้ร่วมกันศึกษานะครับ เพื่อได้มีตัวอย่างได้มีพระเนื้อครูนะครับ ไว้ เป็นอะไรครับเป็นหลักนะครับ ในการพิจารณาพระ เนื้ออื่นพิมพ์อื่นนะครับวัดอื่นต่อไปนะครับ ไม่ใช่ว่า นะครับจะเอารูปแบบ ของไอ้พวกเซียนเก๊นะครับต้องแท้เหมือนของกูเท่านั้นต้องกูบอกว่าแท้เท่านั้นถึงจะแท้นะครับคนอื่นนี่กำหนดไม่ได้เลยนะครับเพราะกูจัดตั้งสมาคมพระเก๊มาก่อน นะครับกูก่อตั้งสถาบันมาก่อน ที่มันทำเหล่านี้นะครับมันก็เพื่อธุรกิจทั้งนั้น นะครับ มันขี้โม้ทั้งเพแหละอย่าไปหลงเชื่อมันมากนะครับเพื่อน นะครับ โอเคนะครับคลิปนี้วันนี้ผมก็ นะครับเผื่อท่านใดขอ โปรโมทอย่างหนึ่งนะครับ พระองค์นี้ถ้าท่านใดสนใจนะครับเจ้าของก็ไม่รู้ว่าเขาจะปล่อยหรือเปล่านะครับติดต่อมาได้นะครับผมลองโทรไปถามให้นะครับเดี๋ยวเข้าไปดูในอ่านในไลน์อีกทีหนึ่งนะครับเพราะว่าเขาส่งมาหลายองค์นะครับเผื่อเขาจะแบ่งปันนะครับเผื่อไว้ก่อนนะครับ เขาอาจจะไม่แบ่งปันก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมเข้าไปอ่านในไลน์ดูให้อีกทีนะครับเพราะว่าพระองค์นี้สวยนะครับ พระองค์นี้ถือว่าสวยแท้ดูง่ายเลยนะครับแล้วก็สวยด้วยนะครับ เนี่ยแบบนี้ขึ้นคออย่างสบายใจนะครับ ผมบอกเลยเนี่ยใครถามว่าแท้ไหมแท้ 100% นะครับอธิบายมันฟังหน่อยนะครับธรรมชาติความเก่าลักษณะเนื้อปูนเก่านะครับที่ผ่านกาลเวลามารูปแบบอะไรบ้างที่จะก่อเกิดนะครับ การเปลี่ยนแปลงของเนื้อปูนนะครับโดยหลักวิทยาศาสตร์แล้วจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางไหนนะครับ เพราะว่าเนื้อผงปูนเปลือกหอยมีลักษณะจำเพาะอยู่แล้วนะครับ ก็คือความหมายการงอกนะครับการงอกเงยของปูนดิบ การสึกกร่อนนะครับของปูนสุกเนี่ยนะครับมันเป็นวัฏจักรชีวิตอยู่แล้วนะครับถ้าเรามองถึงความหมายนะครับการเวียนว่ายเกิดแก่เจ็บตายเนี่ยนะครับ มันก็เหมือนเนื้อผงปูนนะครับ งอกมาก็มีกร่อนไปนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ฝากเพื่อนๆทุกท่านนะครับช่วยกดติดตามกันเยอะๆนะครับ แล้วก็ ท่านใดนะครับที่อยากจะนะครับเช่าหาพระสมเด็จวัดระฆังของแท้นะครับก็เข้าไปดูได้นะครับ หรือเปิดมา ที่ช่อง YouTube นะครับช่องการศึกษาพระสมเด็จแท้ด้วยหลักวิทยาศาสตร์เนี่ยนะครับก็จะขึ้นพระของเพื่อนๆเยอะแยะมากมายนะครับหลากหลายแม่พิมพ์หลากหลายสีสันวรรณะนะครับ พระองค์ไหนที่ผมโปรโมทแบ่งปันบูชาเนี่ยท่านก็ติดต่อมาได้เลยนะครับ ก็เพื่อช่วยกันสนับสนุนนะครับพระของเพื่อนๆทางบ้านเนี่ยนะครับที่เขาต้องการที่จะแบ่งปันนะครับ ในราคาที่ไม่แพงหลักหมื่นต้นๆอาจจะต่อรองได้อีกนะครับและผมบอกเลยว่าแท้ 100% นะครับท่านเอาไปตรวจที่สถาบันไหนก็ได้นะครับยกเว้นสถาบันตำหนินะครับ ที่เป็นหลักวิทยาศาสตร์นะถ้าไม่เชื่อผมนะครับ แต่ก็อาจจะคิดค่าตรวจแพงหน่อยนะครับ แต่อย่าเอาไปสถาบันตำหนินะครับ พวกเฮียเนี่ยมันไม่ดูนะครับ มันเอาแต่พระของไอ้พวกกลุ่มก้อนมันอย่างเดียวอย่าให้ผมพูดอีกนะปวดหัวนะครับโอเคครับสำหรับวันนี้ก็กราบสวัสดีครับ